สวัสดีพี่น้อง กลับมาพ้อกันกับช่องครัวแม่หงอีกคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้แม่หงจะมาชวนพี่น้องเฮ็ดยำหูหมูกินเองง่ายๆเลยจ้า เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง แล้วก็บ่ยุ่งยากนำเนาะ มือใหม่หัดเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นเด้อพี่น้อง จะกินเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็สุดยอดอีหลีจ้า เว้าแล้วก็ตามแม่หงไปเข้าครัวกันเลยจ้า มื้อนี้แม่หงก็สิใช้เป็นวิธีนึ่งเอาเนาะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปนึ่งหูหมูกับหน้ากากหมู เราก็จะต้องมาทำความสะอาดให้สะอาดก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าหูหมูที่เราซื้อมานี่ มันยังบ่ได้สะอาดคักเนาะ เราก็จะมาทำการตัดเป็นชิ้นส่วน แล้วแม่หงก็จะนำน้ำร้อนที่ต้มไว้มาลวกตรงในรูหูมันเนาะ ตรงเหลืองๆ เป็นคราบเหลืองๆ แล้วที่มันยังมีขน เราก็จะราดด้วยน้ำร้อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่สก๊อตไบรท์ ฝอยขัดหม้อนั่นล่ะพี่น้อง เราก็จะมาขูดล้างออกให้สะอาดเลยเด้อพี่น้อง ส่วนตรงใดที่มันบ่สะอาด เราก็จะตัดถิ่มก็ได้เด้อพี่น้อง แม่หงก็จะตัดถิ่มเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการใช้มีดโกนมาขูดขนตามใบหูตามหน้ากากมันออกให้หมดเลยเด้อพี่น้อง ออกให้สะอาดเลย เวลาเราไปนึ่งหรือเราไปต้มนี่ มันก็จะน่ากิน มันจะบ่เห็นขนเนาะ มันจะได้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ถ้าเห็นเส้นขนแม้แต่เส้นเดียวนี่มันก็กินบ่ลงเด้อพี่น้อง เราต้องเฮ็ดให้สะอาดเลยเนาะ ต่อมาแม่หงก็จะล้างด้วยเกลือเนาะพี่น้อง ใช้เกลือมาล้างขยำดับกลิ่นคาวอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเนาะพี่น้อง แม่หงก็จะล้างจนขาวสะอาดเลยเด้อพี่น้อง หลังจากที่เราทำความสะอาดหูหมูจนสะอาดดีแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่ง เราก็จะใส่เกลือจักหน่อย คลุกเคล้าจักหน่อย ก่อนสินำไปนึ่งเนาะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย อย่าให้เค็มหลายเด้อพี่น้อง ระหว่างนั้นเราก็ตั้งซึงไว้ให้เดือดเลย ก่อนที่เราจะนำหูหมูลงใส่ซึง เราก็จะฮองก้นด้วยใบมะกรูดกับตะไคร้เนาะพี่น้อง แล้วเราค่อยเอาหูหมูลงวางทับเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยทับหน้าอีกทีหนึ่งด้วยตะไคร้กับใบมะกรูด เพื่อเวลาเรานึ่งออกมาหูหมูของเรามันจะได้มีกลิ่นหอม บ่มีกลิ่นคาวเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งไปประมาณ 30 ถึง 40 นาที หรือว่าจนกว่าหูหมูของเราจะสุก หูหมูของเราก็เริ่มสุกดีแล้วเนาะพี่น้อง เราก็จะนำไปซอยเด้อพี่น้อง ซอยเป็นชิ้นพอดีพอดีเนาะ เพื่อที่เราจะได้นำไปยำเนาะ แม่หงก็จะซอยชิ้นประมาณส่ำนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้หรือว่าปั่นไว้ใส่ลงไป ความเผ็ดนี่ใส่ตามชอบเด้อพี่น้อง ตามด้วยผงนัว น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะซะก่อนเนาะ น้ำปลาใส่ประมาณ 1 ทัพพีครึ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง บีบบักนาวใส่ลงไป แม่หงก็จะใส่บักนาวประมาณสองลูกใหญ่ๆเลยเนาะ ความส้มนี่ก็ใส่ตามชอบอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็คนๆให้เข้ากันเด้อพี่น้อง ให้น้ำตาลละลาย ให้เครื่องปรุงละลายเข้าหากันดีเนาะ แล้วเราก็ชิมเบิ่งรสชาติ รสชาติแซ่บถูกใจแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ใส่หอมแดงซอย ต้นหอมผักชีซอยลงไป ใส่ขึ้นฉ่ายซอยพร้อมเด้อพี่น้อง มันจะได้หอม น่ากิน เป็นตาแซ่บ ดับกลิ่นคาวดีพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมตักเสิร์ฟใส่จาน กินกับผักสลัดพันเนาะพี่น้อง สำหรับเมนูยำหูหมูรสแซ่บของเฮานี่จะกินเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็สุดยอดเนาะพี่น้อง ได้ข้าวสวยฮ้อนๆ จักจานนี่สุดยอดเลยจ้า ไผมักเมนูนี้ก็อย่าลืมไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า หากมักคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ไว้นำเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้นำเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปจากช่องเฮานำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ